ค่ะทุกคน
วันนี้เรามาเป็นผีทั้ง5ตัว <laughs> น่ากลัวไหมคะสองคนนั้นหายไปแล้ว
เขามีโลกส่วนตัวกันเราก็จะมีโลกส่วนตัว
เขากำลังถ่ายพระจันทร์อยู่พระจันทร์อยู่
พระจันทร์หาย
นี่คือดวงไฟนี่
นี่พระจันทร์
ใช่ใช่ใช่เห็นไหมคะ
ตัดมาที่เราหน้าเราบานกว่าพระจันทร์อีกนะคะ แย่มาก
ไปเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้ดูนะคะ
ตามไปเลย
มาเดี๋ยวเราจะมาทาเลือดกันนะคะ
ถิงบอกว่ามันเป็นเลือดอ่ะ
ใช่
สีมันจะเหมือนเลือดไหมอ่ะแม่ ได้ปะ
ไปก็สีอะไรอ่ะเลือด
โอ้ my god สีอะไรสีดำ เวอร์มาก
เหมือนปอบอ่ะตอนเนี้ยไม่ต้องทาย้อยลงมาอีกดิ
อ๋อทาย้อยเหรอไม่เอาไม่กล้าใครกล้า มันคือสีดำไม่ใช่เหรอ
ลองทาให้เราหน่อยทา
ให้ถิงค่ะ หนูนะคะจะบรรจงให้พี่ถิงเลย
ทาให้เหรอ
โอ้ยลองมั่ง
มันมาก ทีนี้กินเลือด โอ้ยมันโดนต่อยมาจริงอะ ตายแล้ว
เหมือนยูโดนต่อยมา
ให้คน ตรงนี้
ว้า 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 นี่เราจะให้ดูเขาบอกว่าอะไรนะ In memory girl kill by pain แปลว่าอะไรอ่ะตายโดยไฟ ผีหลอก
กล้องแบตใกล้จะหมดแล้วไม่รู้ว่าเก็บบรรยากาศมาได้เยอะหรือเปล่าแต่ว่าก็ พยายามเต็มที่แล้วนะคะถ้าหลังจากนี้ถ้าหายไปก็ขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้คือบีหายตัวไปอีกแล้ว ตั้งแต่งานเจดีแล้วหายตัว
ปีไปซื้อของกินเปล่า
หายตัว วิเดี๋ยวเราไปซื้อของกินถ้าเราได้ของกินเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ บรรยากาศดีมากเลย
มีน้ำตกด้วย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
เรากำลังกวดน้ำตกอยู่แหละ
หนูอวดได้ไหมหนูอวดไอ้นี่นี่
พี่พาเข้าไปดูค่ะ เข้าไปดูข้างในเดี๋ยวมันมืด
นี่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  นี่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 ทุกคนหนูอวดหนูอวดหนูอวด
ว้าว ว้าว สวยมาก มันมีกี่สี มีน่าจะสองสีนะ เฮ้ยสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
มีสีแดงสีแดงสีแดง
ไม่ให้ดูหรอก
ว้าว
<laughs> เจอสีขาวยังคะ ในที่สุดเราก็เจอตัวบีแล้วนะคะ
อะไรหรอ
บีหาย
หาย
เร็ว
โชว์สุดสยองด้วยแค่เห็นหน้าฉันก็สุดสยองแล้ว
ไปไหนอ่ะ บีบีผู้หิวน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอีกโซนหนึ่งสวยมาก อุ้ยตรงนี้ก็มีโก บีบีหิวน้ำวิ่งไวมาก
หิวน้ำคนนี้หิวน้ำมากเลยอ่ะเดี๋ยววิ่งตามไม่ทันโทรตามแล้วด้วย ใจโยโทรตามแล้วนะคะ
สดชื่น
นี่ค่ะมาได้เองแหละ
มันเป็นนมเหรอ อร่อย มันเป็นรสนมนม อร่อยมาก อร่อย คนนี้คืออารมณ์ดีขึ้นมาทันที น้องเขาได้ของกินแล้วค่ะ
ทำไมสวยแค่หน้าพี่พิงอ่ะ
<laughs> กดข้างหน้าถึง Happy Halloween นะคะ ปิดคลิปแค่นี้แหละ เราได้กินแค่นี้แหละ คนเยอะมาก Happy Halloween นะคะ Happy Halloween หน่อย Happy Halloween ขอให้มีความสุขวันฮาโลวีนนะคะว้าผีเต็มเลย เอ้า น้องไปไหนหมดอ่ะเน่ Happy Halloween หน่อยเร็วเราจะกลับแล้ว
Happy Halloween นะครับทุกคน Happy Halloween Happy Halloween เย้
ดีไปไหนแล้วอ่ะ
อย่าลืมติดตามพวกหนูกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าพวกหนูน่ารักมากค่ะ
<laughs> เหรอ พวกหนูซนมากค่ะซนทุกคน
ใช่ค่ะผม ซนกันทุกคนแต่ซนสุดนะคะ พี่จูค่ะ
ใช่
พี่จูดี้ซนสุด
ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่มีใครแย่งตำแหน่งนี้ของพี่จูได้เพราะตำแหน่งซนสุดเป็นของพี่จูเท่านั้น
โอเค Happy Halloween ค่ะ
เฮ้ยแสงสวย
บาย